ก็วันนี้นะคะจะมาสอนทำน้ำยาทำสไลม์นะคะ สูตรของเรานี่ค่ะ เป็นสูตรนี้ค่ะ แป๊บนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สูตร บีโบค่ะ สูตรบีโบเจโร่นะคะ นี่นิ่มมากๆค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนทำกันนะคะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลย ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ แป้งโยคีนะคะ ก็มีกาว TOA นะคะ เป็นกาวน้ำข้นอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็เป็นผงซักฟอกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมีน้ำเปล่าด้วยนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ประมาณนั้นนะคะ แป้งโยคีลงเลย แป้งโยคีจะหมดแล้วอ่ะ ก็คน เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นประมาณนี้ สีเขาจะออกประมาณใสๆนะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ใส่ผงซักฟอกค่ะ ลงไป 1 ช้อนชา ลงนะคะ ก็คน คนให้เข้าก่อนนะคะ คือว่าเราไม่มีที่วางนะคะ เราต้องวางอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยทันทีด้วยนะคะ ก็ใส่กาวลงไปนะคะ กาวน้ำข้นนะคะ ลงไป 1 ช้อนชานะคะ 1 ช้อนชานะคะ โอเค 1 ช้อนชาแล้ว ก็คน คือทำไมเขาเป็นก้อน เนาะลืมไปค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ประมาณนี้ เวลาทำอะค่ะ ต้องใส่ไอ้เนี่ยค่ะ กาวที่เป็นก้อนๆลงไปด้วยนะ เพราะเขาจะช่วยทำความหนืดให้นะคะ ก็ลืมค่ะ ต้องใส่กาวน้ำใสลงไปด้วย ลืมบอกเลย ลืมจริงๆนะคะ อันนี้ 1 ฝา เอ้ย ครึ่งฝาค่ะ พูดผิด โอเค ได้แล้ว โอเค ก็คน โอ้โห เนี่ยค่ะ โอ้ สไลม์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  สูตรนี้นะคะมันทำสีใสได้ว่ะ ดูดิ ใสโคตรๆอ่ะ นี่ไม่ได้ตั้งใจทำเลยนะคะ เราจะเอาตรงนี้ออกนะคะ ที่ถ้าเกิดเคยทำแล้วได้อย่างนี้ให้เอาออกทันทีนะคะ เพราะเขาทำยากมากค่ะ สีใสนะคะได้ใช้เนี่ย แค่นี้ก็ได้น้ำยาทำสไลม์ที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ